ทำอาชีพอะไรครับ
เป็นนักมวยครับเป็นนักมวย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้พบกับพี่แอดจัดให้แห่งตุ้มยนต์สาขาจังหวัดอุบลราชธานีอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้วันดีครับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสอง สองห้าหกห้า นะครับผมวันนี้ผมมาส่งรถให้กับน้องชายนะครับผม เซ็นสัญญากับกรุงศรีนะครับผมกรุงศรีออกรถกับเรานะครับที่เต็นท์ตุ้มยนต์นะครับ อนุมัติกี่วันครับน้อง
วันเดียวครับ
วันเดียวนะครับน้องอทำอาชีพอะไรครับ
เป็นนักมวยครับเป็นนักมวยครับ
น้องชายนะครับผมน้องชายทำอาชีพนักมวยนะครับผมออกรถได้เช่นกันนะครับผมที่ตุ้มยนต์สาขาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมออกรถได้ทุกอาชีพครับผมอาชีพนักมวยก็ออกได้เช่นกันนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ